สำหรับพิธีกรรมภายในงานพระศุภกรณ์ สุภรตโน ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหาร เพื่อสนับสนุนโครงการธรรมยาตรา ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรทองยศ กัลยาณมิตรวาสนา คำวงศา กัลยาณมิตรซินดี้ กัลยาณมิตรสก็อต วิทเกอร์ และกัลยาณมิตรจอมศรีหลวงประเสริฐ พิธีกล่าวคำถวายกองบุญข้าวสาร เพื่อสนับสนุนโครงการธรรมยาตรา ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรมอน วงสัมพันธ์และครอบครัว ส่วนพิธีกล่าวคำถวายสุขพิมานสรานรม และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน คณะประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรเจมส์ กัลยาณมิตรศรีวิไล อัมคาและครอบครัว กัลยาณมิตรบัววร มณีวรรณและครอบครัว กัลยาณมิตรวิรุธ กัลยาณมิตรมณีวรรณ พงศวัสดิ์และครอบครัว กัลยาณมิตรสิงห์ กัลยาณมิตรบุญมา ไซสงครามและครอบครัว พร้อมกันนี้คณะประธานและคณะเจ้าภาพ ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายหลังจากได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันแล้ว พระศุภกรณ์ สุภรตโนท่านประธานสงฆ์ได้บรรยายธรรมเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องค่ะ